ไอศครีมก็ถือว่าเป็นของทานเล่น และอาจจะเป็นของโปรดของใครหลาย ๆ คน และยิ่งอยู่ในประเทศที่เป็นเมืองร้อน ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งในปัจจุบันตลาดไอศครีมทั่วโลกมีมูลค่ามากกว่า สามจุดแปด ล้านบาท สถาบันอาหารคาดว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตลาดไอศครีมทั่วโลกจะเติบโต ห้าจุดห้า ล้านบาท ส่วนในประเทศไทยมีมูลค่าราว หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท ส่วนตลาดไอศครีม soft serve ในประเทศไทยนั้นมีมูลค่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ล้านบาท ถ้าพูดถึงไอศครีม soft serve ที่อยู่มานาน ทุกคนก็ต้องรู้จักแบรนด์ไอศครีม Dairy Queen ที่เป็นเจ้าตลาดที่กินสัดส่วนไปมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในปัจจุบันมีร้านไอศครีม soft serve ต่างแดนที่มาตีตลาดในเมืองไทยกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ ซึ่งทุกคนก็อาจจะผ่านหูผ่านตาหรือเห็นในโซเชียลกันมาบ้าง นั่นก็คือร้านไอติม Mixue กับมาสคอตตุ๊กตาหิมะใส่มงกุฎหรือ Snow King และยังมีอีกร้านนั่นก็คือร้าน Ai-CHA เอกลักษณ์ก็คือมาสคอตเพนกวิน นอกจากนี้ทั้งสองแบรนด์ก็เพิ่งมาตีตลาดในเมืองไทยเช่นกัน วันนี้ Smart SME จะพาทุกคนไปรู้จัก สอง แบรนด์นี้ ถ้าเกิดจะต้องลงทุนจะต้องมีเงินเท่าไหร่ Mixue ร้านไอติมชานมจุดเริ่มต้นมาจากประเทศจีน ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าสาขาทั่วโลก เข้ามาเปิดในไทยในช่วงเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารของบริษัท Mixue ประเทศไทยจำกัด เปิดสาขาแรกที่ซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม ขยายสาขาตามทำเลย่านมหาวิทยาลัยศูนย์การค้า ปัจจุบันมีเกือบ ยี่สิบ กว่าสาขา หลังจากครบ หนึ่ง ปีในการตีตลาดในเมืองไทย ถือว่าเป็นร้านไอศครีมและชาที่เติบโตได้รวดเร็ว ด้วยการนำเสนอเมนูหลากหลาย ราคาเริ่มต้น สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ซึ่ง Mixue ตั้งเป้าหมายใน สาม ปีจะขยายแฟรนไชส์ในไทย สองพัน กว่าสาขา วางแผนรับสมัครพนักงานมากกว่า หนึ่งหมื่น คนในไทย จุดเด่นของร้านไอศครีมเจ้านี้ก็เป็นไอศครีม soft serve วอฟเฟิลโคนใหญ่ๆ รสชาติอร่อยเหมือนนมอัดเม็ด มีเครื่องดื่มชานมไข่มุกและชาผลไม้อีกมากมาย เริ่มต้นโคนละ สิบห้า บาท น้ำมะนาว ยี่สิบ บาท ชานมเริ่มต้น สี่สิบ บาท ถ้าเราจะเปิดร้าน Mixue จำนวน หนึ่ง สาขา จะต้องลงทุนอย่างต่ำ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่และการตกแต่งของร้าน มากันที่ร้านต่อไปค่ะ ร้าน Ai-CHA ร้านไอติมชานมจุดเริ่มต้นมาจากประเทศอินโดนีเซีย เข้ามาเปิดสาขาแรกเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สิบสี่ สาขาแรกที่รามคำแหง ห้าสิบสาม มีเมนูหลากหลายทั้งไอศครีมชานมชาผลไม้ มีมากกว่า สี่สิบ กว่าเมนูเริ่มต้น สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท ปัจจุบัน Ai-CHA สามารถขยายเพิ่มในไทยได้อีกหนึ่งสาขา นั่นคือสาขาสายไหมอเวนิว ต่างประเทศอีกหนึ่งสาขาที่สิงคโปร์ อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทไอชาฟู้ด ที จี จำกัด จุดเด่นของไอศครีมเจ้านี้ ไอศครีม soft serve วอฟเฟิลขนาดใหญ่ที่มีทั้งรสวานิลา ชาเขียว และ sea salt ราคาโคนเริ่มต้น สิบห้า บาท น้ำมะนาว ยี่สิบ และชานมเริ่มต้น สี่สิบ บาท ถ้าเราจะเปิดร้าน Ai-CHA จำนวน หนึ่ง สาขา จะต้องมีเงินลงทุนประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งอาจจะมากกว่านี้ขึ้นอยู่การตกแต่งของร้าน จะเห็นได้ว่าร้านไอศครีม soft serve ของ Mixue กับ Ai-CHA จะมีราคาที่เท่ากัน แต่ร้าน Mixue จะมีจำนวนสาขาที่มากกว่า และร้าน Ai-CHA จะมีรสชาติไอศครีมที่มากกว่าเช่นเดียวกัน ถ้าเราจะต้องเลือกทำแบรนด์ไอศครีมสักหนึ่งแบรนด์อาจจะต้องใช้เวลาในการคิดสูตร หรือการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในตลาด แต่ถ้าเราเลือกซื้อแฟรนไชส์ที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว ก็สามารถจะนำมาพัฒนาหรือต่อยอดในทางธุรกิจของตัวเองได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทั้งสองแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจ และในตลาดแฟรนไชส์ไอศครีมก็ยังมีแบรนด์ให้เลือกอีกมากมาย ให้ทุกคนลองพิจารณาและตัดสินใจดู ร้าน Mixue จะสามารถทำตามเป้า สองพัน สาขาได้ไหม และร้าน Ai - CHA จะสามารถขยายแบรนด์ในไทยแข่งกับ Mixue ที่นำมาเปิดก่อนในประเทศไทยได้หรือเปล่า ทาง Smart SME จะนำมาเสนออีกครั้ง และอยากให้ทุกคนคอยติดตามกันนะคะ